สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้หัวข้อ grammar เป็น grammar เบาๆ ที่เราจะพูดถึงการใช้ everyday กันค่ะ everyday เขียนแบบไหนถึงจะถูก เขียนติดกันหรือเขียนแยก หลายคนรู้ว่า everyday แปลว่าทุกๆวัน หรือทุกวันนะคะ ตอบได้อย่างมั่นใจเลย แต่เมื่อถามว่าเขียนอย่างไร อันนี้แหละเริ่มมีความเห็นต่างกันละ บางคนก็บอกว่าต้องเขียนติดกันถึงจะถูก บางคนก็บอกว่าเขียนแยกออกจากกัน แล้วก็มีอีกหลาย ๆ คนบอกว่าเขียนได้ทั้งสองแบบเลย ทีนี้ครูก็จะถามต่อว่าถ้าเขียนได้สองแบบ แล้วมันใช้แบบไหนอย่างไรถึงจะถูกต้อง ก็มีหลายคนก็จะเริ่มสับสน แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจตรงจุดนี้ละว่ามันใช้ยังไงนะคะ ใครเข้าใจแบบไหนบ้าง วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะเฉลยนะคะว่าอย่างไหนถูกต้อง ครูอยากให้ทุกคนในที่นี้นะคะ ได้ฟังประโยคที่ครูจะพูดต่อไปนี้ก่อน แล้วเดาว่าครูพูด everyday แบบไหน แบบติดกันหรือแยกออกจากกันนะคะ The internet has become a part of everyday life. How often do you surf the internet? For me, I surf the net every day. เอาละค่ะ เดากันถูกไหมคะ ว่าครูพูด everyday แบบไหน ติดกันหรือแยกออกจากกัน หรือมีทั้งสองแบบเลย เรามาดูเฉลยกันค่ะ ประโยคแรกนะคะ The internet has become a part of everyday life เป็น everyday ติดกันค่ะ ก็คืออินเทอร์เน็ตเนี่ยได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันละนะคะ How often do you surf the How often do you surf the internet ก็คือคุณท่องเน็ตบ่อยแค่ไหนหรือเล่นเน็ตบ่อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ For me, I surf the net every day แยกออกจากกันค่ะ ก็คือสำหรับฉันแล้วเนี่ย ฉันเล่นเน็ตทุกวันเลยนะคะ เล่นเน็ตเนี่ยเราจะไม่ใช้คำว่า play นะคะ ก็คือเราใช้คำว่า surf the net นะคะ เพราะอะไรคะ เน็ตมันเป็นคลื่นเนาะใช่ไหมเป็นคลื่นความถี่หรืออะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ verb ตัวเดียวกับการเล่นโต้คลื่นเลยค่ะ ก็คือ surf นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ surf the net นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันค่ะว่า everyday ที่ครูใช้เนี่ย ครูใช้ทั้งสองรูปแบบเลยนะคะ แล้วการใช้นะคะ มันใช้แตกต่างกันอย่างไร ครูก็จะยกตัวอย่างทั้งสองประโยคนั้นมาให้ดูใหม่อีกทีเพื่อเปรียบเทียบกันนะคะ ประโยคที่หนึ่งกับประโยคสุดท้ายนะคะ ประโยคที่หนึ่งมีคำว่า everyday ติดกัน everyday ติดกันถือเป็นคำหนึ่งคำนะคะ ซึ่งคำคำนี้เป็น adjective ถ้าใครเข้าใจพื้นฐาน grammar ก็จะบอกได้ว่า adjective ก็คือคำชนิดไหน adjective ก็คือคำที่ใช้ขยายคำนามนั่นเอง บอกรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำนามนั้นๆนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ life เป็นคำนาม everyday เป็น adjective ทำหน้าที่ขยาย life ให้บอกว่า life ก็คืออะไรคะชีวิตใช่ไหมคะ everyday ทุกๆวันก็คือชีวิตในทุกๆวันนั่นเอง ก็คือชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ ส่วนตำแหน่งที่มันวางนะคะ everyday ก็ต้องวางข้างหน้าคำนามนะคะส่วนประโยคที่สอง everyday ที่แยกออกจากกัน เราถือว่าเป็นสองคำนะคะ every หนึ่งคำ day หนึ่งคำ ในที่นี้คำว่า day เป็นคำนามนะคะ every เป็น adjective ซึ่งก็เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่า adjective ทำหน้าที่ขยายคำนาม เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือขยาย day นั่นเองนะคะ แต่คำว่า every day ที่แยกออกจากกันนี้ ถือว่าสองคำนี้เป็นกลุ่มคำที่เรียกว่า adverbial phrase ค่ะ ก็คือเป็นกลุ่มคำ adverb นั่นเอง adverb ทำหน้าที่อะไรคะ adverb ทำหน้าที่ขยาย verb เนาะ บอกให้รู้ว่ากิจกรรมนั้นกริยานั้นกระทำอย่างไร ในที่นี้คำว่า everyday ก็คือเป็นก้อนคำนะคะ ก้อนคำเรียกว่าก้อนคำ adverb ซึ่งทำหน้าที่ไปขยาย surf ที่เป็น verb นั่นเองนะคะ ก็บอกความถี่ว่าเล่นเน็ตถี่มากน้อยแค่ไหนก็คือความถี่ก็คือทุกวันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่มันวางจะสังเกตได้ว่า everyday ที่ติดกันเนี่ยมันไม่สามารถอยู่ที่ท้ายคำเดี่ยวๆได้ มันจะต้องไปวางหน้าคำนามใดคำนามหนึ่งที่มันจะต้องไปขยายนะคะคำนามนั้นๆ มันไม่สามารถอยู่เดี่ยวๆได้ แต่ everyday ที่แยกออกจากกัน มันคือสมบูรณ์แล้วนะคะ มันก็คือขยายในตัวมันเองแล้ว แล้วมันก็ไปขยาย verb อีกทีหนึ่ง ซึ่งมันเป็นตำแหน่งของคำว่า adverb นะคะ เพราะฉะนั้น adverb จะอยู่ได้หลายที่ ในที่นี้ครูขอไม่พูดถึงว่ามันอยู่ที่ไหนได้บ้าง เพราะว่ามันจะยาวนะคะ เดี๋ยวไว้ครูไปทำคลิปอธิบายชนิดของคำที่เป็นคำ adverb อีกทีนึงเดี่ยวๆเลยนะคะงั้นตอนนี้ให้เรารู้ว่าถ้าเราจะใช้ everyday ติดกันเนี่ย มันใช้เดี่ยวๆไม่ได้นะ มันจะต้องใช้ไปนำหน้าหรือไปวางหน้าคำนาม ในขณะที่ everyday ที่แยกออกจากกันก็คือใช้เดี่ยวๆได้นะคะ สรุปก็คือถูกทั้งคู่ค่ะ ไม่ว่าจะสะกดติดกันหรือแยกออกจากกัน มีความหมายเหมือนกัน แปลว่าทุกๆวันเหมือนกัน แต่การใช้แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ในภาษาพูดนะคะ เวลาเราพูดเนี่ย ถ้าเราพูดเร็วๆ เราไม่เน้นคำ ก็อาจจะแยกแยะไม่ได้ว่าเราออกเสียง everyday ตัวไหนนะคะ แต่เราจะรู้และเราจะเข้าใจได้จากรูปประโยคที่พูดออกมาค่ะนะคะสำหรับวันนี้คำว่า everyday ก็มีเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะอ้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆที่ครูจะนำมาแบ่งปันในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย